ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ นี่คือเรื่องราวสุดหลอนในโลก Minecraft กับกฎแปลกๆของการนอนเฝ้างานศพในตอนกลางคืนณหมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่งมีชายวัยกลางคนกำลังทำฟาร์มข้าวเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีทำอาชีพเป็นเกษตรกรเขาหาเช้ากินค่ำไปวันๆเพราะอาชีพของเขาก็ไม่ได้ทำเงินได้มากมายขนาดนั้นแต่จะให้ทำไงได้จะเอาอะไรกับประเทศแบบนี้ค่าข้าวก็ถูกลงทุกปีทุกปีเฮ้อแค่คิดเขาก็เซ็งแล้วพอท้องฟ้าใกล้จะมืดค่ำเขาก็เดินทางกลับบ้านระหว่างทางเขาก็เก็บพืชผักตามทางกลับไปด้วยเขานำมาทำอาหารกินตอนเย็นเขาเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายถือว่าเป็นชีวิตที่เรียบง่ายในหมู่บ้านชนบทเลยทีเดียวพอตกดึกเขาก็เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำคนชนบทพวกนี้เขาจะรีบนอนตั้งแต่หัววันเพราะตอนเช้าจะต้องรีบตื่นไปใส่บาตรที่วัดก็ถือซะว่าทำบุญตอนเช้าไปด้วยและพอรุ่งเช้าชายคนนี้ก็เดินทางไปทำบุญที่วัด และจู่ๆก็มีพระในวัดทักชายคนนี้ว่า โยมอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ เขาก็ตอบกลับไปว่านิมนต์ครับหลวงตาอายุยี่สิบห้าแล้วครับปีนี้ อ๋อเหรอทำอะไรก็ระวังระวังหน่อยนะพอดีหลวงตาสังเกตเห็นว่าโยมกำลังดวงตกแต่มันก็ปกติสำหรับคนอายุยี่สิบห้าแหละมันเป็นวัยเบญจเพสทำอะไรก็ระวังเป็นพิเศษด้วยล่ะเขาก็รีบตอบกลับไปว่าได้เลยครับหลวงตาและหลังจากนั้นหลวงตาก็เดินกลับเข้าศาลาไป เบญจเพสงั้นเหรอจริงสิคนโบราณเขาเชื่อกันว่าวัยเบญจเพสมีได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เป็นวัยที่มักจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงหรือเกิดเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเกิดขึ้นและหากเป็นช่วงที่ดวงตกจะยิ่งทำให้คนคนนั้นพบเจอกับเคราะห์กรรมเป็นอย่างหนักเช่นเกิดอุบัติเหตุเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลตกงานรวมไปถึงอาจจะเกิดความสูญเสียบุคคลที่รักและมีความสำคัญในชีวิตจึงเป็นที่มาว่าเมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพสหรือช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปีมักจะต้องระวังตัวเป็นพิเศษโดยมันก็มีตั้งแต่ช่วงอายุ สิบสอง ปีย่าง สิบสาม ปี ยี่สิบสี่ ปีย่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี สามสิบหก ปีย่าง สามสิบเจ็ด ปี สี่สิบแปด ปีย่าง สี่สิบเก้า ปี และ หกสิบ ปีย่าง หกสิบเอ็ด ปี เป็นช่วงอายุที่เขาเรียกกันว่าวัยเบญจเพสพอเขาถูกทักแบบนั้นก็ทำให้เขาเริ่มไม่ค่อยสบายใจ อ้อแล้วก็ผมลืมบอกทุกคนไปชายวัยกลางคนคนนั้นเขาก็คือผมเองครับ หลังจากนั้นผมก็กลับมาที่บ้านเตรียมตัวทำกับข้าวกินแล้วเดี๋ยวจะรีบออกไปทำนาต่อมื้อนี้ผมได้ทำซุปเห็ดกินอร่อยมากเป็นซุปเห็ดสูตรคุณแม่ของผมและหลังจากที่ผมกินเสร็จผมก็รีบบึ่งไปที่นาแต่แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์มือถือของผมดังขึ้น เหมือนว่าจะเป็นเพื่อนของผมโทรมาเพื่อนของผมคนนี้มันเรียนเก่งจนมันได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศช่วงนี้ผมเลยไม่ค่อยได้คุยกับมันมันโทรมาจะต้องมีอะไรแน่
เฮ้ยมึงช่วงนี้ว่างปะ
ว่างดิช่วงนี้กูก็ทำแต่นาไม่ได้มีงานทำอะไรเป็นพิเศษว่างอยู่นะมีอะไรเหรอ
อ๋อกูจะให้มึงมานอนเฝ้างานศพญาติกูหน่อยนะมึงไปได้ปะ
ฮะใครตายวะ
ก็ญาติกูนี่แหละ กูอยู่ต่างประเทศน่ะช่วงนี้ไม่ว่างเลยจะบินกลับไปงานศพก็ไม่ได้กูไม่ได้ให้มึงไปเฝ้าฟรีๆนะเว้ย
เอาจริงดิมึงจ้างกูเลยเหรอวะเท่าไหร่อ่ะช่วงนี้กูยิ่งไม่ค่อยมีเงินด้วยอย่าเอาเงินมาล่อกูนะ
เออเพื่อนถือว่าช่วยๆกันกูให้มึงสองหมื่นเลยอ่ะมึงไปเฝ้างานศพให้กูหน่อยนะ
โหสองหมื่นเลยเหรอวะได้เลยเพื่อนรักว่าแต่ทางฝั่งญาติมึงไม่ได้มีใครมาเฝ้าเลยเหรอวะ
ไม่มีดิกูเลยโทรหามึงเนี่ยตอนญาติคนนี้มีชีวิตอยู่เขาก็โดนญาติคนอื่นเกลียดพอตายเลยไม่มีใครมางานแต่เขาเป็นผู้มีพระคุณของกูนะยังไงก็ฝากมึงจัดการด้วยล่ะกูไปละ
เออเออเออ หลังจากนั้นผมก็ไปทำนาต่อพอค่ำๆผมก็กลับมาทำกับข้าวกินที่บ้านและจู่ๆก็มีเสียงข้อความในโทรศัพท์ดังขึ้นมีเงินเข้าบัญชี สองหมื่น บาทโหเพื่อนเราแม่งของจริงว่ะสงสัยวันนี้ผมจะต้องรีบนอนเพราะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะรีบออกเดินทางตั้งแต่เช้าหลังจากที่ผมกินเสร็จผมก็รีบเข้านอนทันทีและพอรุ่งเช้าผมก็รีบสตาร์ทรถเดินทางไปที่วัดนั้นทันที และพอมาถึงผมก็เดินตรงมาที่ศาลาจัดงานศพและสิ่งที่ผมได้เห็นเก้าอี้ในศาลาว่างทุกตัวสงสัยจะไม่มีใครมาจริงๆด้วยผมเลยว่าจะไปทำบุญก่อนแล้วเดี๋ยวค่ำๆผมค่อยกลับมาเฝ้า พอผมทำบุญเสร็จผมก็เริ่มหิวผมเลยเดินไปที่หน้าวัดไปสั่งน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋กินรองท้องไปก่อนและพอท้องฟ้าเริ่มมืดผมก็เดินกลับมาที่ศาลาแห่งนี้ผมเจอพระองค์หนึ่งกำลังนั่งสวดศพอยู่องค์เดียวผมจึงเข้าไปนั่งพนมมือสวดด้วย และหลังจากนั้นพอพระองค์นี้สวดเสร็จเขาก็ทักผมว่า โยมเองจะเป็นคนนอนเฝ้าศพเหรอผมก็ตอบกลับไปว่าใช่ครับเพื่อนผมฝากให้มาเฝ้าให้พอดีเพื่อนของผมติดธุระอ๋อเหรอระวังระวังด้วยล่ะวัดนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะตอนกลางคืนน่ะถ้าเองใจแข็งก็นอนเฝ้าที่นี่ได้ เออแล้วก็ถ้าเองเจอกระดาษกฎแปลกๆแถวนี้ก็อย่าลืมหยิบขึ้นมาอ่านด้วยล่ะ พอพูดจบพระองค์นี้ก็เดินเข้ากุฏิไปและหลังจากนั้นผมก็สงสัยว่ากระดาษกฎอะไรหรอช่างมันก็แล้วกันแค่เรานอนเฝ้าศพก็พอและหลังจากนั้นไม่นานไม่รู้ว่าผมตาฝาดไปเองหรือยังไงผมเห็นกระดาษขาวๆแปะอยู่ข้างศาลาทั้งๆที่ตอนผมเดินเข้ามาผมยังไม่เห็นมีอะไรแปะอยู่สักอันผมจึงเดินไปหยิบมาอ่านมันเขียนว่ากฎการนอนเฝ้างานศพในตอนกลางคืน กฎข้อที่หนึ่ง หากคุณจะต้องนอนเฝ้างานศพของญาติของคุณในวัดแห่งนี้แล้วล่ะก็ต้องตั้งใจอ่านกฎในกระดาษใบนี้ให้ดีไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามจงทำตามกฎในกระดาษใบนี้ทุกข้อวงเล็บย้ำว่าทุกข้อเพราะมันอาจจะช่วยให้คุณมีชีวิตรอดจนถึงพรุ่งนี้เช้ามันอาจจะฟังดูน่าเหลือเชื่อแต่ก็เอาเถอะเมื่อคุณลองทำตามกฎไปสัก สองถึงสาม ข้อเดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจเอง กฎข้อที่สองในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากนักเนื่องจากศาลาของเรามีไฟอยู่เหนือหัวศาลาแค่ดวงเดียวคุณจะต้องเพิ่มแสงสว่างให้กับศาลาแห่งนี้คุณจะเห็นกล่องเก็บคบเพลิงข้างๆศาลาให้คุณไปหยิบมันออกมาจากกล่องแล้วนำไปติดไว้ตามเสาศาลาซะจงจำไว้ว่าคืนนี้แสงสว่างเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตคุณได้หากเกิดเหตุการณ์คบเพลิงที่ติดไว้กับเสาศาลาหายไปจงรีบนำคบเพลิงอันใหม่ไปติดแทนที่ซะถ้าคุณยังไม่อยากเจอเรื่องราวสุดน่าขนลุก กฎข้อที่สามในช่วงเวลาสองทุ่มหมาในวัดจะเริ่มส่งเสียงหอนกันคุณอาจจะรู้สึกไปเองว่าคุณกำลังนั่งอยู่กลางป่าช้าท่ามกลางความวังเวงเมื่อหมาเริ่มหอนข้อนี้คุณจะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากคุณจะต้องนั่งฟังมันจนกว่ามันจะหยุดเองระหว่างที่มันหอนอาจจะมีลมเย็นๆพัดมาโดนตัวคุณหรืออาจจะได้กลิ่นเหม็นซากศพลอยมาเตะจมูกคุณจงตั้งสติให้ดีทำใจให้แข็งเข้าไว้ กฎข้อที่สี่ เมื่อเวลาสามทุ่มครึ่งมาถึงก็จะมีเสียงพระกำลังสวดศพดังขึ้นและเมื่อคุณมองตรงไปที่หน้าของพระคุณจะไม่เห็นใครเลยไม่ต้องตกใจคุณจะต้องนั่งพนมมือสวดตามไปด้วยอย่าลุกออกจากเก้าอี้โดยเด็ดขาดให้รอจนกว่าเสียงพระสวดจะเงียบลงและหายไปเองระหว่างที่สวดอยู่คุณอาจจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินไปมาอยู่ข้างๆศาลาไม่ต้องห่วงถ้ายังไม่เกินเวลาเที่ยงคืนพวกมันจะยังไม่สามารถเข้ามาในศาลาได้อย่าไปสนใจตั้งใจสวดมนต์ของคุณต่อกฎข้อที่ห้าศาลาของเราตั้งติดกับเมรุเผาศพและยังตั้งติดกับที่เก็บอัฐิอีกจึงไม่แปลกถ้าคุณจะเจอเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติในช่วงเวลาสี่ทุ่มเกือบเกือบห้าทุ่มคุณอาจจะเห็นชายถือดาบเสื้อสีเขียวเขาจะยืนมองคุณลงมาจากเมรุเผาศพคุณจะต้องลุกออกจากเก้าอี้และเดินไปบอกเขาว่านี่มันหมดยุคฆ่าฟันกันแล้วเอ็งจงรีบไปผุดไปเกิดเถอะอย่าทนทุกข์ทรมานอีกเลยหลังจากนั้นคุณอาจจะได้ยินเสียงร้องไห้ของชายคนนี้ออกมาและไม่นานมันก็จะเงียบและหายไปเองวงเล็บสำคัญห้ามก้าวออกจากศาลาโดยเด็ดขาดให้ตะโกนบอกเขาไป กฎข้อที่หก ในช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งพวกสัมภเวสีจะเยอะเป็นพิเศษเพราะมันใกล้จะเที่ยงคืนแล้วคุณจะเห็นได้ว่ารอบๆศาลาของคุณจะเต็มไปด้วยสัมภเวสีบินว่อนเต็มไปหมดคุณจะต้องนำอาหารเหลือของคุณไปโยนไว้ข้างๆศาลาคุณอาจจะได้ยินเสียงคนลุมกินอาหารมุมมามไม่นานพวกมันก็จะหายไปเองข้อนี้คุณอาจจะต้องรีบหน่อยเพราะถ้าคุณช้าและเวลาเที่ยงคืนมาถึงเมื่อไหร่พวกสัมภเวสีที่หิวโหยพวกนี้มันก็จะเข้ามาในศาลาได้และพวกมันก็จะรุมกินคุณแทนคุณคงไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นหรอกเพราะมันทรมานเอามากๆ กฎข้อที่เจ็ด เมื่อเวลาเที่ยงคืนมาถึงให้คุณมองออกไปที่ด้านขวาคุณจะเห็นที่เก็บอัฐิให้คุณมองไปสุดสายตาของคุณคุณจะเห็นว่ามีหัวรูปปั้นอยู่สองหัวคุณจะต้องคอยสังเกตมันอยู่ตลอดบางทีมันก็ชอบหายไปเองถ้าเกิดคุณเห็นว่ารูปปั้นนั้นไม่อยู่ที่เดิมแล้วล่ะก็คุณจะต้องออกจากศาลาไปตามหามันไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยพอถึงเที่ยงคืนแล้วมันก็ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้วคุณจงหามันให้เจอและนำกลับมาวางไว้ที่เดิมจงทำมันให้เสร็จก่อนตีหนึ่งถ้าคุณไม่อยากเจอลำตัวของรูปปั้นแล้วล่ะก็จงรีบเข้าไว้และเมื่อคุณทำเสร็จก็ให้รีบกลับไปนั่งที่ศาลาตามเดิม กฎข้อที่แปดคุณควรพยายามมองไปรอบๆศาลาหรือรอบๆวัดคอยสังเกตว่าเห็นรูปปั้นที่มีลักษณะเป็นคนแต่มีปีกอยู่ข้างหลังหรือไม่ถ้าไม่คืนนั้นคุณก็โชคดีไปแต่ถ้าคุณเจอให้คุณไปหยิบที่ขุดตรงที่เก็บอัฐิแล้วรีบนำมาทุบทำลายมันซะทางวัดพยายามทำลายมันหลายรอบแล้วไม่รู้ว่าทำไมพอรุ่งเช้ามันก็กลับมาเป็นสภาพเดิม วงเล็บและที่สำคัญตอนที่คุณไปหยิบที่ขุดคุณควรจะต้องมองมันไว้อยู่ตลอดอย่าหันหลังให้มันเด็ดขาดเพราะเมื่อคุณหันหลังให้มันเมื่อไหร่ เมื่อนั้นชีวิตของคุณก็จะจบลงแล้วและบางทีมันก็จะส่งคุณไปที่ไหนก็ไม่รู้ถ้าคุณอยากรอดคุณจงรีบวิ่งหาทางออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เรารู้เพียงแค่ว่าจงมองหาแสงสว่าง กฎข้อที่เก้าเมื่อถึงเวลาตีหนึ่งจะมีเสียงเหมือนมีคนกำลังขับรถมาแถวๆด้านหลังของวัดหรือหลังศาลาที่คุณกำลังนั่งอยู่ไม่ว่าคุณจะนั่งรอไปนานแค่ไหนเสียงรถคันนั้นมันก็จะไม่หายไปจนกว่าคุณจะเดินออกไปหามันให้คุณเดินไปที่ด้านหลังฝั่งขวาของศาลาคุณจะเห็นประตูทางออกไปข้างหลังก่อนที่คุณจะเดินออกไปให้หยิบก้อนหินติดมือไปด้วยคุณอาจจะตกใจเล็กน้อยที่รถคันนั้นมันไม่มีคนขับแต่อย่ากลัวเลยถ้าคุณไม่ก้าวขาออกจากถนนไปมันก็ไม่มีอะไรต้องกลัวให้คุณทำท่าเหมือนจะปาก้อนหินก้อนนั้นมันจะรีบขับหนีไปเองและหลังจากนั้นคุณก็รีบกลับมานั่งที่เดิม กฎข้อที่สิบ เมื่อถึงเวลาตีสองคุณจะรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนกำลังวิ่งหรือคลานอยู่ในศาลาเสียงมันจะฟังดูน่าขนลุกมากให้คุณลุกขึ้นและยืนอยู่บนเก้าอี้อย่าลงมาโดยเด็ดขาดและห้ามทำอะไรหล่นลงมาด้วยถ้าคนตกลงไปแล้วแล้วก็คุณจะถูกดึงจมลงไปใต้พื้นดินและจะไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลยเมื่อเวลาผ่านไปสักพักเสียงนั้นมันก็จะเริ่มหายไปเองคุณก็สามารถกลับลงมานั่งได้ที่เดิมตามปกติ กฎข้อที่สิบเอ็ดและเมื่อเวลาตีสามมาถึงจะมีลมพัดเข้ามาในศาลาอย่างแรงไฟที่คุณติดเอาไว้มันก็จะร่วงหมดและไฟเหนือศาลามันก็จะติดติดดับดับและทันใดนั้นฝาโลงศพมันก็จะเปิดขึ้นและจะเริ่มมีเสียงพระสวดดังขึ้นเรื่อยๆไม่นานคุณก็จะเจอหญิงสาวใส่ชุดโบราณยืนอยู่ด้านบนโลงศพเธอจะเดินตรงมาที่คุณคุณจะต้องตั้งใจสวดมนต์ต่อไปอย่าหยุดเด็ดขาดเธอจะเดินเข้ามามองหน้าของคุณและก็พูดว่าสวดต่อไปสิทางที่ดีคุณควรจะต้องหลับตาเพื่อจะได้ไม่เสียสมาธิในการสวดไม่นานเธอก็จะหายไปเองจงตั้งสติให้ดีเพราะคุณเพิ่งผ่านกฎข้อที่ยากที่สุดมาได้แล้วยินดีด้วย กฎข้อที่สิบสองหลังจากตีสามมาแล้วคุณก็สามารถงีบหลับจนถึงเช้าได้แต่ทางที่ดีอย่าหลับเลยดีกว่าเพราะถึงมันจะไม่สามารถหลอกคุณได้แล้วในตอนนี้แต่มันก็สามารถไปหลอกคุณในความฝันได้และในความฝันพวกมันจะยิ่งเฮี้ยนกว่าเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จะสามารถมองเห็นกระดาษกฎใบนี้ได้จะต้องเป็นวัยเบญจเพสเท่านั้นขอให้คุณโชคดีกับค่ำคืนนี้ หลังจากที่ผมอ่านเสร็จผมถึงกับน้ำตาตกกันเลยทีเดียวเนื่องจากผมเป็นคนชนบทผมเลยค่อนข้างเชื่อเรื่องภูตผีอะไรพวกนี้แถมผมยังอยู่ในวัยเบญจเพสอีกผมคิดในใจว่านี่ผมจะต้องเจอผีตลอดทั้งคืนเลยเหรอรับเงินเพื่อนมาแล้วด้วยผมจะไม่ทำก็คงไม่ได้ยังไงซะถ้าเรามีกระดาษกฎใบนี้มันก็คอยชี้แนะให้เราน่าจะพอรอดไปได้อยู่แต่มันก็น่าขนลุกตรงกฎข้อที่สิบเอ็ดเป็นข้อที่ยากที่สุดและน่ากลัวที่สุดด้วยผมไม่อยากให้เวลาตีสามมาถึงเลยหลังจากที่ผมเริ่มตั้งสติได้ผมก็เดินไปเปิดกล่องเก็บคบเพลิงและผมก็หยิบออกมาติดตัวเอาไว้ทั้งหมดเพราะเผื่อฉุกเฉินผมจะได้ไม่เสียเวลาวิ่งไปเปิดกล่องด้วย ผมนำคบเพลิงมาติดตามเสาไปเรื่อยๆจนทั่วทั้งศาลามันก็เป็นอะไรที่ชื้นใจขึ้นมากเพราะแสงสว่างทำให้ความกลัวของคนเราลดน้อยลงมนุษย์เรากลัวผีหรือกลัวความมืดผมก็ไม่แน่ใจแล้วคนดูล่ะกลัวผีหรือกลัวความมืดลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะ หลังจากที่ผมติดคบเพลิงเสร็จแล้วผมก็กลับมานั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมผมเลือกเป็นเก้าอี้หน้าสุดและไม่ใกล้กับเสาศาลาจนเกินไป ผมคิดว่าเก้าอี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ลุกจิบจับอะไรง่ายคล่องตัวกว่าเก้าอี้ตัวอื่นและผมก็นั่งรอจนถึงเวลาสองทุ่มและเมื่อเวลานั้นมาถึงเสียงหมาหอนมันก็เริ่มดังขึ้นมันเป็นเสียงที่น่าขนลุกแปลกๆผมไม่ชอบเลยรู้สึกระแวงหลังอยู่ตลอดเวลาแต่กฎข้อนี้ผมก็ทำอะไรมันไม่ได้นอกจากต้องนั่งฟังมันเฉยๆบางทีผมก็รู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังแต่พอหันไปผมก็ไม่เจอใครทำเอาหัวใจผมแทบจะตกไปอยู่ตาตุ่มแถมยังมีลมเย็นพัดเข้ามาอีกบรรยากาศสยองสุดๆจู่ๆผมก็ได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้มันเหม็นเอามากๆแต่ผมก็พอจะเดาได้มันน่าจะเป็นกลิ่นซากศพจากที่ได้อ่านจากกฎในกระดาษมาผ่านไปสักพักกลิ่นนั้นมันก็เริ่มค่อยๆหายไป และผมก็นั่งรอจนเวลาสามทุ่มครึ่งมาถึงและมันก็เป็นอย่างที่กฎในกระดาษบอกไว้เป๊ะเลยจู่ๆก็มีเสียงพระกำลังสวดศพดังขึ้นทั้งๆที่ตรงหน้าของผมก็ไม่มีพระอยู่สักองค์เดียวผมตกใจมากแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากพนมมือขึ้นสวดตามและผมก็ต้องในใจว่าตั้งสติให้ดีตั้งสติให้ดีถ้าอยากรอดไปใช้เงินแล้วล่ะก็เราจะต้องทำใจให้แข็งเข้าไว้และทันใดนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงคนเดินไปมาอยู่ข้างๆศาลายิ่งทำให้ทั้งตัวและใจของผมในตอนนี้มันสั่นเอามากๆ และเมื่อเวลาผ่านไปสักพักเสียงสวดมนต์กับเสียงคนเดินพวกนี้มันก็ค่อยๆเงียบลงและหายไปผมถอนหายใจโล่งอกทันทีนี่ขนาดยังไม่ถึงกฎข้อที่สิบเอ็ดเลยยังน่ากลัวขนาดนี้ผมไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดถึงกฎข้อที่สิบเอ็ดเมื่อไหร่มันจะเป็นยังไง ทันใดนั้นผมก็เหลือบไปเห็นชายถือดาบอยู่ฝั่งเมรุเผาศพผมตกใจแทบตกเก้าอี้อยู่ๆมันก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดนี่มันกฎข้อที่ห้านี่นาผมจะต้องลุกไปคุยกับเขาแต่ผมก็ระวังไม่ก้าวเท้าออกจากศาลาผมตะโกนไปตามที่กฎบอกไว้เป๊ะๆเลยนี่มันหมดยุคฆ่าฟันกันแล้วนะเอ็งจงรีบกลับไปผุดไปเกิดเถอะอย่าทนทุกข์ทรมานมากกว่านี้อีกเลย และหลังจากนั้นเขาก็ก้มหน้าลงร้องไห้เสียงร้องไห้ของเขาดังไปทั่วศาลาและทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองผมแบบไม่ทันตั้งตัวผมตกใจมาเกือบจะกรีดร้องออกมาแล้วแต่ก็เอามืออุดปากไว้ทันและหลังจากนั้นชายถือดาบก็ค่อยๆหายไปผมโล่งอกไปทั้งตัวที่ในที่สุดมันก็ไปสักทีผมโล่งอกไม่ทันไรผมก็ได้ยินเสียงคนพูดพึมพำอะไรก็ไม่รู้ดังขึ้นเพราะผมมองดูเวลาตอนนี้มันก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วมันจะต้องเป็นกฎข้อที่หกไม่ผิดแน่และไม่นานก็มีฝูงสัมภเวสีปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าผมเต็มไปหมดแต่พวกมันก็ไม่สามารถเข้ามาในศาลาได้ผมจำได้ว่ากฎข้อนี้ผมจะต้องนำอาหารไปวางไว้ข้างๆศาลาเพื่อให้พวกมันหายไปก่อนที่จะถึงเวลาเที่ยงคืนไม่อย่างนั้นพวกมันได้เข้ามากินผมแทนแน่ผมเลยลองค้นในกระเป๋าดูว่าผมพกอะไรติดตัวมาบ้าง ดูเหมือนว่าผมจะยังมีปาท่องโก๋เหลืออยู่หนึ่งชิ้นผมเลยนำไปโยนไว้ข้างๆศาลาทันทีและหลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงพวกมันลุมกินมุมมาม และหลังจากนั้นไม่นานพวกมันก็ค่อยๆเงียบและหายไปผมเลยกลับมานั่งที่เดิมและหยิบกระดาษกฎข้อต่อไปขึ้นมาอ่านพอดีผมจำไม่ได้ว่าข้อต่อไปผมจะต้องทำอะไร กฎข้อที่เจ็ดเมื่อเวลาเที่ยงคืนมาถึงให้คุณมองไปที่ด้านขวาคุณจะเห็นที่เก็บอัฐิให้คุณมองไปสุดสายตาของคุณคุณจะเห็นว่ามีหัวรูปปั้นอยู่สองหัวพอผมนึกขึ้นได้ผมก็รีบลุกออกจากเก้าอี้และเดินไปดูปรากฏว่ารูปปั้นทั้งสองหัวนั้นตอนนี้มันได้หายไปทั้งสองหัวเลยผมถึงกับเข่าแทบทรุดแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยรีบเดินไปดูว่าหัวรูปปั้นพวกนี้มันไปอยู่ที่ไหนแต่มันก็ไม่มีร่องรอยอะไรเลยผมเลยเริ่มออกเดินไปรอบๆวัดเพื่อตามหามันพอผมเดินไปเดินมาผมก็เจอเข้ากับหัวหนึ่งมันถูกวางไว้อยู่หน้าวัดผมโล่งอกทันทีทำไมมันถึงขยับมาไกลขนาดนี้ผมจึงรีบวิ่งกลับไปวางไว้ที่เดิมแต่หัวอันที่สองไม่ว่าผมจะพยายามหาเท่าไหร่ผมก็หาไม่เจอจนเวลาในตอนนี้มันก็เที่ยงคืนห้าสิบแล้วผมจะทำยังไงดีผมยังไม่อยากตายจริงๆมันก็เลยอยู่อีกที่หนึ่งที่ผมยังไม่ได้ไปหามันก็คือในกุฏิวัดผมไม่มีทางเลือกผมเลยไล่เปิดประตูทุกบานและทันใดนั้นพอผมเปิดประตูบานสุดท้ายผมก็เจอเข้ากับอีกหัวแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วตอนนี้มันตีหนึ่งพอดีเป๊ะและทันใดนั้นจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีรูปปั้นกำลังถูกลากตรงมาที่กุฏิแห่งนี้ และตรงหน้าของผมตอนนี้ก็มีรูปปั้นที่ไม่มีหัวกำลังเดินเข้ามามันยืนจ้องหน้าผมอยู่สักพักผมตกใจเลยโยนหัวรูปปั้นให้กับมัน พอมันได้หัวคืนมันก็ค่อยๆเดินกลับออกไปจังหวะนี้หัวใจผมแทบจะวายน้ำตาของผมก็ขอเบ้าทันทีมันน่ากลัวมากไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ผมไม่รู้ว่าผมยืนช็อกอยู่ในห้องนั้นนานเท่าไหร่แต่พอผมตั้งสติได้ผมก็รีบวิ่งกลับมาที่ศาลาตามเดิม ผมกลัวมากตอนนี้จิตใจของผมกระเจิงไปหมดแล้วและทันใดนั้นเองสายตาผมก็เหลือบไปเห็นรูปปั้นที่มีคนติดปีกตั้งอยู่บริเวณลานจอดรถผมจำได้ทันทีว่านั่นคือกฎข้อที่แปดผมรู้ว่าผมจะต้องทำยังไงผมเลยค่อยๆเดินหันหลังและตรงไปที่ที่เก็บที่ขุดตรงบริเวณลานอัฐิ ตาของผมก็พยายามจ้องรูปปั้นตัวนั้นเอาไว้ และพอผมได้ที่ขุดมาผมก็รีบวิ่งตรงไปที่รูปปั้นตัวนั้นและลงมือทุบมันทันทีทันทีที่ผมทุบมันอยู่ๆมันก็หัวเราะออกมาผมตกใจมากผมเลยรีบทุบมันให้พังกันไปข้างและทันใดนั้นเองพอผมทุบมันแตกอยู่ๆมันก็ส่งผมไปที่ไหนก็ไม่รู้มันมืดมากผมจึงหยิบคบเพลิงที่ผมพกติดตัวขึ้นมาส่องนำทางผมจำได้ว่าผมจะต้องวิ่งหาแสงสว่างเพื่อหาทางออกบ้าเอ้ยทางมันเหมือนเขาวงกตขนาดนี้ผมจะหาทางออกเจอได้ยังไง ผมก็ไม่รู้ว่าผมวิ่งไปนานเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าผมติดอยู่ที่นั่นนานมากๆเพราะผมหาทางออกไม่เจอสักทีจนผมรู้สึกหมดหวังขึ้นมาและผมก็หยุดวิ่งนี่ผมจะต้องมาจบชีวิตลงที่นี่หรอแต่พอผมยืนคิดไปคิดมาผมก็ตั้งสติได้จริงสิคำใบ้ในกฎมันบอกว่าจงตามหาแสงสว่างและแสงสว่างที่มีอยู่ที่เดียวในตอนนี้ก็คือคบเพลิงที่ผมกำลังถืออยู่ผมถึงกับอยากจะต่อยหน้าตัวเองขึ้นมาทันทีทำไมผมถึงคิดไม่ได้ผมเลยลองปักคบเพลิงลงที่พื้นดูและทันใดนั้นพื้นดินบริเวณนั้นมันก็ทรุดตัวลงไปแล้วผมก็ตกลงไปแล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตรงลานจอดรถที่ผมกำลังทุบรูปปั้นตัวนั้นแต่ตอนนี้มันได้หายไปแล้วผมคิดว่าผมน่าจะรอดกฎข้อที่แปดมาได้แล้วผมจึงเดินกลับไปที่ศาลาและนั่งลงที่เก้าอี้ผมกลัวมากแต่ผมก็รอดมาถึงได้แปดข้อแล้วผมจะไม่ยอมตายที่นี่เด็ดขาด และผมก็มองดูเวลาดูเหมือนว่าตอนนี้จะเป็นเวลาตีหนึ่งพอดีผมเลยหยิบกระดาษกฎขึ้นมาอ่านเช็คดูว่าผมจะต้องเจอกับอะไรทีนี้กฎข้อที่เก้าเมื่อเวลาตีหนึ่งมาถึงจะมีเสียงเหมือนมีคนกำลังขับรถมาแถวด้านหลังของวัดหรือหลังศาลาที่คุณกำลังนั่งอยู่อ๋อผมจำได้ละผมจะต้องหาก้อนหินเตรียมเอาไว้ก่อนผมจึงเลือกออกจากเก้าอี้ไปและเดินไปหาก้อนหินบริเวณที่เก็บอัฐิ พอผมได้หินมาก้อนหนึ่งทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงรถกำลังขับตรงมาทางนี้พอดีกฎข้อนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ถ้าผมจำไม่ผิดขอแค่ผมไม่ก้าวขาออกจากถนนก็พอพอผมเดินตรงไปที่ประตูทางออกผมตกใจเล็กน้อยที่พอผมมองไปที่เบาะคนขับมันเป็นอย่างที่กฎบอกคือมันไม่มีคนขับอยู่ในรถจริงๆด้วยผมเลยทำท่าเหมือนกับว่ากำลังจะปาก้อนหินพอมันเห็นว่าผมกำลังจะปาก้อนหินมันก็รีบขับออกไปทันทีและหลังจากนั้นผมก็กลับเข้ามาในวัดตามเดิมและตรงเข้าไปนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิม ผมจะต้องเตรียมรับมือกับกฎข้อที่สิบเอ็ดมันกำลังจะมาถึงแล้วผมจะต้องตื่นตัวเข้าไว้ผมตบหน้าตัวเองไปหลายทีเพราะความง่วงกำลังจะทำให้ผมคล้อยหลับและแล้วเวลาตีสองก็มาถึงจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังคลานไปมาผมตกใจสะดุ้งกระโดดขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ทันทีผมเตรียมรับมือกับมันมาแล้วนี่คือกฎข้อที่สิบตอนนี้มีเสียงวิ่งกับเสียงคืบคลานอยู่เต็มไปหมดแถมผมยังเห็นรอยเท้าคนวิ่งไปมาอีกด้วยมันก็แอบน่ากลัวนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น และพอเวลาผ่านไปไม่นานเสียงมันก็ค่อยๆเงียบลงและจางหายไป และผมก็กลับลงมานั่งที่เดิมเอาล่ะตอนนี้เป็นเวลาตีสองยี่สิบยังพอมีเวลาเตรียมตัวอีกสักประมาณสี่สิบนาทีพอผมคิดแบบนี้ผมก็โล่งใจขึ้นมาเปาะหนึ่งและทันใดนั้นอยู่ๆก็มีเสียงลมพัดเข้ามาในศาลาอย่างแรงคบเพลิงที่ผมติดไว้ตามเสาศาลาอยู่ๆมันก็ร่วงหล่นจนหมดนี่มันอะไรเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาตีสามเลยไม่ใช่หรอทำไมกฎข้อที่สิบเอ็ดมันถึงมาแล้วล่ะบ้าเอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ยและทันใดนั้นไฟเหนือศาลามันก็ติดติดดับดับบรรยากาศมันน่าขนลุกสุดๆและอยู่ๆสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นฝาโลงมันเปิดออกและตรงหน้าของผมตอนนี้ก็มีหญิงสาวใส่ชุดโบราณยืนอยู่บนโลงศพ ผมกลัวมากจิตใจของผมตอนนี้ก็เจิงไปหมดแล้วแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้เพราะผมกลัวจนตัวแข็งขยับไปไหนไม่ได้และทันใดนั้นเองก็มีเสียงพระกำลังสวดศพดังขึ้นมันยิ่งทำให้บรรยากาศในศาลานี้ดูน่ากลัวขึ้นไปใหญ่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วผมอยากจะสลบลงตรงนี้จริงๆและผู้หญิงใส่ชุดโบราณคนนั้นก็ค่อยๆเดินตรงมาที่ผมอย่างช้าๆ และเธอก็พูดขึ้นว่าสวดต่อสิผมแทบจะกรีดร้องออกมาผมพยายามหลับตาไม่มองไปที่เธอและผมก็สวดมนต์ไปทางที่เสียงสั่น และหลังจากนั้นไม่นานทุกๆอย่างในศาลาก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติวินาทีนี้ผมถอนหายใจโล่งอกขึ้นมาทันทีชีวิตนี้ผมไม่เคยโล่งอกเท่านี้มาก่อนนี่ผมผ่านกฎข้อที่ยากที่สุดมาได้แล้วหรอน้ำตาแห่งความดีใจและความกลัวก็ไหลผสมปนกันไปแค่นี้ผมก็น่าจะมีชีวิตรอดแล้ววัยเบญจเพสบ้านี่ทำเอาผมเกือบตายหลังจากนี้ผมจะไม่ขอออกจากบ้านอีกแล้วและหลังจากนั้นผมก็นั่งเฝ้าศพของญาติเพื่อนผมไปถึงรุ่งเช้า ผมพลอยหลับไปจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นโยมโยมตื่นได้แล้วเช้าแล้วโยมผมก็งงเงียลืมตาขึ้นมาเช้าแล้วเหรอหลวงพ่อเมื่อคืนผมแทบไม่ได้นอนเลยเช้าแล้วกลับบ้านกายช่องได้แล้วปะเดี๋ยววันนี้อาตมาจะทำพิธีเผาศพแล้วโอเคครับหลวงพ่อและหลังจากนั้นผมก็เดินไปขึ้นรถและขับกลับบ้าน ถ้าทุกคนชอบเรื่องกฎหลอนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยและถ้าเกิดอยากให้ผมทำกฎหลอนเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้และใครที่ยังไม่ได้ดูผมตามล่าอสุรกายฝากทุกคนช่วยไปดูกันด้วยผมตั้งใจทำมากเป็นคลิปฉลอง สี่แสน ผู้ติดตามแล้วเจอกันในกฎหน้า และระหว่างที่ผมกำลังขับรถกลับบ้านผมก็หยุดคิดเรื่องเมื่อคืนไม่ได้เลย เขียดให้คักคักเบิดเหล่าจักว่าจักไหแต่ยังบ่ตายยังบ่ตายไปจากใจผีเฮียถือปืนมาไม่ว่า
<laughs> พี่มีระเบิดด้วยมันผมลองโยนสักร้อยลูกนะ
เดี๋ยว ขอลองเด็ดเปิดมันไม่อยู่เฉยๆนี่อ่ะเดี๋ยวหลังจากผมอ่านเสร็จผมถึงกับน้ำตาตกโจ๊กโบกอ่านั่นไงผมไม่อยู่ดิ
ไหน
และทันใดนั้น
มาทางไรล่ะ
ผมก็เหลือบไปเห็นชายถือดาบอยู่ที่เมอาริยามาแล้วสกิลใช่ว่ามาแล้วชายถือดาบ
เอ้าผมอยู่บนเตียงแล้ว yangkai
ไม่คุย
โคตรเกย์เลยจะทำอะไรกันอ่ะ กูฟัง
คิดว่าถึงคิวคิดว่าแล้วเอาเลยผมอยู่บนเตียงแล้ว
โคตรเหี้ยเลยแม่ง
ไอ้เหี้ยกูเห็นมาเลย
ผมพูดแบบไม่ได้เคลียร์เลยนะแม่ง <laughs>
ใช่เดี๋ยวแนวดาบมาดูดิ
เฮ้ย
แย่งกับเกเกิน
มันเดา
โอ้ยคิดว่าจะไปปิดไฟ พอมองดูเวลาตอนนี้มันก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วไม่ไม่เสียงคุยอะไรอ่ะไม่ คุยไอเด็กเหี้ย